บริเวณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ความร่มรื่นสวยงาม อ่า อิสิปตนมฤคทายวัน นี่เป็น เสาอโศกนะ อโศก ที่ เด็กก็มา ศึกษา ความเป็น เอ่อ เด็กก็มาศึกษา ประวัติศาสตร์โศกปิล่า เสาอโศก โศก ก็มี เสา ที่มี อักษรพรหมี จารึกไว้ นี่เป็น อักษรพรหมี ที่ จารึกไว้ห้ามทำลายสงฆ์ให้แตกกัน ถ้าทำลายสงฆ์ให้แตกกันก็ขอให้ขับไล่บุคคลนั้นนี้ไปอันนี้เป็น จารึกอักษรมีบนนี้ก็จะเป็นสิงห์สี่ตัว บนสิงห์ก็จะมีรูปธรรมจักรอยู่นั่นก็เป็น งานที่สำคัญ ที่เป็นตัวแทนของการส่งพระสาวกออกไปประกาศพระศาสนา